สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาตอนเย็นเลยค่ะ วันนี้อยู่ในระเบียงของแม่นะคะ ก็มีงานเบาๆนะคะ อยากจะมาทำให้แม่วันนี้ก็คือตัดแต่งพุ่มไม้นะคะ นี่ค่ะ อยู่ในโอ่งสองใบนี้นะคะ เป็นพุ่มจำชื่อไม่ได้แล้วน่าจะชาฮกเกี้ยน แต่ว่าเป็นสีออกเงินเงินแบบสีเทาๆหน่อยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็แม่เขาอยากได้ทรงโดมนะคะ ก็จะมาตัดแต่งให้เขานะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนดอกกุหลาบต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าในระเบียงเนี่ยปลูกต้นกุหลาบ Kate ให้แม่ไปสองต้นนะคะ ก็ต้นละหนึ่งกระถางนะคะ แต่จะมีต้นหนึ่งที่แบบว่าไม่ค่อยสวยนะคะ ก็คือโตช้านะคะ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนเอาต้นที่ใหญ่ขึ้นเอาเข้ามาลงนะคะ เพราะว่าเผื่อจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าต้นที่โตช้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายไปลงดินแทนนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีล้างพื้นนิดหน่อยนะคะ แบบทำงานได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เย็นแล้วก็ใกล้จะมืดแล้วนะคะ แต่โชคดีที่แบบไม่ร้อนมากนะคะ งั้นเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ ก็ตัดเป็นทรงโดมนะคะนี่ค่ะ ยอดจะแหลมนิดนึงนะคะสองกระถางนี้ก็เดี๋ยวคงต้องตัดแต่งบ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าจะได้แน่นนะคะ ตรงนี้นะคะสีเขาจะออกแบบเทาๆอะค่ะ สวยดีแปลกตาด้วยนะคะ เหมือนแบบมีสีมาแบบ โดนนะคะ แต่ว่าความจริงใบเขาเป็นสีแบบนี้มีเหลือบขาวๆแบบเหมือนฝุ่นจับนะคะ แล้วว่าดูไกลๆแบบเป็นสีเทาสวยดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะดูสะอาดตาขึ้นมานิดนึงนะคะก็วันนี้เมฆเยอะนะคะแล้วก็ฝนตกด้วยค่ะก็เดี๋ยวคงตกอีกนะคะเราก็ล้างพื้นแค่คร่าวๆนะคะต้น Kate นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตัดแต่งอีกทีแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะเดี๋ยววันนี้ให้เขาปรับตัวนิดนึงก็ตอนนี้ดูไซส์ใกล้เคียงกันแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอีกต้นหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยโตนะคะเราคิดว่ากระถางเขาน่าจะโดนแดดเยอะกว่าแล้วแบบกระถางเขาร้อนนะคะก็เดี๋ยวต้นเล็กเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายไปลงสวนอังกฤษหน้าบ้านค่ะดูจากมุมนี้นะคะต้นชาฮกเกี้ยนสีเทานี่ก็เป็นทรงโดมแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็คงสวยขึ้นค่ะ แล้วก็ต้น พวงครามออสเตรเลียนะคะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะแต่ว่าก็เริ่มจะมี ก้านที่เขายาวแล้วนะคะเดี๋ยวเราว่าเราลองอ่าลอง อ่าดึงเขามาฝั่งนี้แล้วไม่รู้ว่าจะมัดได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูค่ะ นี่ค่ะอัปเดตพวงครามออสเตรเลียนะคะก็ เราดูกิ่งแล้วนะคะมันไปฝั่งนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะหักนะคะเพราะว่าเขาเริ่มแข็งแล้วก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเอา เลื้อยมาแนวนี้แทนนะคะเดี๋ยวรอให้แบบเขายาวกว่านี้อีกหน่อยค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้องหาเชือกหรือว่า ลวดสีขาวนะคะเพราะว่ากำแพงตรงเนี้ยสีขาวเลยไม่อยากจะให้เห็นชัดนะคะว่าเรามัดเขานะคะก็เนี่ยค่ะเมื่อวานน่าจะมีดอก มีดอกดอกเล็กๆของเขายังนี่เหลือตรงนี้เหลือนิดนึง เนี่ยค่ะ น่ารักมาก วันนี้ร่วงไปแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะงานเบาๆเย็นนี้ค่ะได้เหงื่อพอสมควรเลยค่ะก็เดี๋ยวต้องเข้าบ้านแล้วนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ